สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้ มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว นี่เป็นวัตถุดิบของเราครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับ กะว่าจะแกงส้ม แกงส้มชะอมทอด ผม มีไข่สามใบครับวันนี้ กะว่าจะอย่างนั้นแหละ แล้วก็ พริกแกงนะพริกแกงส้มครับที่ผม โขลกไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ครับ มีชะอมเลย กุ้งเนี่ย ผมไม่ได้ใช้หมดครับ อันนี้คือ น็อกน็อกไว้ครับกุ้งสดมากสดมากครับ ผมน็อกน้ำแข็งไว้เมื่อกี้ ยังดิ้นอยู่เลย ก็ ของกินนะครับ เดี๋ยวมาประกอบอาหารกัน ครับ กุ้งก็แกะเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะ หัวมันมันครับผมผมเสียดาย ก็จะประมาณนี้ ที่เหลือก็นี่ต้องแช่ตู้เย็นไว้ทำ เมนูอีก ประมาณนี้ นับตัวได้เลย ตอกไข่เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ไปเจียวนะ จัดไป มาดูนะครับผมก็ไม่ได้ทำให้ดู ทุกฉากเพราะว่า มันจะยากหน่อย ทำอยู่คนเดียวครับผม ไข่เจียวชะอมก็จะออกมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็มาหั่นกันนะ มาหั่นเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋าอะประมาณนี้สี่เหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยม อืมแล้วก็ใส่ใน แกงส้มเราไปเลย พาดโถ นี่ครับ แกงส้มของเรา โอ้ย คนคนดูสักหน่อยครับผม โอ้ กุ้งเน้นๆว้าย นี่ อร่อย ก็จะมีอีกเมนูนะ นี่ครับ ปั๊บ ต้มแซ่บครับผม อืม ต้มแซ่บผ้าขี้ริ้วครับวันนั้น ยังทานไม่หมดก็นี่เอามาอุ่นกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับ